กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePrettyDerby โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปในส่วนของเงื่อนไข quest เจ็ด วัน มี quest อะไรบ้างที่เราต้องทำเพื่อรับในส่วนของตั๋วสุ่มการันตีม้า สาม ดาวนะครับผมนะ มี quest อะไรบ้างที่ถือว่าทำยากๆ จะสามารถรวมๆและไปทำทีหลังได้บ้างนะครับผมนะเพื่อประหยัดเวลาคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปะเริ่มกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมให้เราเข้ามาที่ในส่วนของตัว mission นะ และจากนั้นเลือกในส่วนของโหมด special ด้านขวาสุด จะมีในส่วนของหน้าต่าง quest ออกมานะ เมื่อเราทำ quest ตรงส่วนนี้ครบ เจ็ด วันนะครับ เราจะได้ตั๋วนะครับ เป็นตั๋วการันตีแบบสุ่มนะครับนะม้า สาม ดาวในเซตแรกนะ ดังนั้นก็รับมาแล้วก็จะได้มีการปั้นมงปั้นมาเพิ่มขึ้นนะโอเคถามว่า quest นี้อยู่นานไหมก็อยู่เรื่อยๆครับผมนะจนกว่าเราจะทำเสร็จเลยดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ แต่มีม้า สาม ดาวเอาไว้ใช้เยอะมันก็ดีกว่านะ อ่ะโอเคครับ ดังนั้นเราจะใช้ในส่วนของเว็บไซต์เกมโทระนะเพื่อเป็นการเฉลยในส่วนของ mission ทั้งหมดนะที่มีออกมาก่อนกันละกัน มี mission อะไรบ้างปะดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับนะก็จะเป็นในส่วนของเงื่อนไข quest เจ็ด วันนะ วันที่ หนึ่ง จะให้เราเล่นในส่วนของตัวไดวัสกาเลตครับ จบให้ได้มีแฟนคลับมากกว่า ห้าพัน คนขึ้นไปในการเล่น หนึ่ง รอบอืมอันนี้ไม่น่ายากครับนะ ทุกอย่างน่าจะโอเคบ้างอต่อมาครับผมให้เราชนะในส่วนของติด top หนึ่งใน สาม ในสนามโอกะโชนะครับนะซึ่งสนามนี้จะเป็นสนามใหม่นะครับนะซึ่งก็อยู่ในส่วนของเงื่อนไขของไดวัสกาเลตอยู่แล้วนะ และก็ต่อมาครับผมนะก็คือชูกาโชครับนะติด top หนึ่งใน สาม เช่นเดียวกัน ก็อยู่ในส่วนของสนามที่ไดวัสกาเลตต้องแข่งนะทำการอ่า enchant หรือ awaken นะครับผมนะตัวละครตัวใดก็ได้อย่างน้อย หนึ่ง ครั้ง หากใครไม่เข้าใจครับผมวิธีการทำ enchant ทำไงก็ให้ไปที่ในส่วนของหน้าต่างตัวละครในฝั่ง enchant ด้านซ้ายสุด จากนั้นเลือกในส่วนของคำสั่งตัวละครนะครับนะเลือกคำสั่งบนสุด ก็ทำการเลือกครับผมว่าจะทำการอัปเกรดตัวละครตัวหนึ่งเลย เลือกตรงไหนก็ได้ครับผมนะเลือกเอาตามที่ชอบได้เลยนะ อ่ะโอเคนะนี่คือในส่วนของการคำสั่งทำ enchant นะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยนะ พอเราทำในส่วนของคำสั่ง enchant เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะก็จะเคลียร์ในส่วนของ mission วันที่ หนึ่ง แล้วเราก็จะได้เศษของตัวเทโอมา มาต่อในส่วนของวันที่ สอง เลย วันที่ สอง เราจะให้เราฝึกอวอดก้านะครับนะ ซึ่งในการจบวอดก้าตรงส่วนนี้เนี่ยก็ต้องมีแฟนคลับครับผมมากกว่า ห้าพัน ขึ้นไปนะ ซึ่งค่อนข้างถือว่าง่ายมากนะอือฮึ อ่ะโอเค มาต่อครับผมในส่วนของวันที่อ่าวันที่ สอง ต่อนะ mission ครับผมให้เราทำการติด top นะครับผมในการแข่งขันโตเกียวยูชะนะครับนะหรือก็คือ Japan Derby นั่นเอง ให้เราติด top หนึ่งในสามนะครับผมหน้าตาของ Japan Derby ก็จะประมาณนี้นะ มาต่อครับผมนะก็คือต่อมาเลยครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ Victory Mile นะครับผมนะหน้าตาจะประมาณนี้นะ ให้เราชนะครับผมติด top หนึ่งใน สาม ซึ่งสนามนี้ก็จะอยู่ในส่วนของเงื่อนไขตัวของวอดก้าเช่นเดียวกัน และก็สุดท้ายครับผมนะก็คือให้เราทำการ up level support ครับผมทั้งหมด สิบ ครั้งนะซึ่งตัวส่วนนี้เนี่ยการ up level ตัวส่วนนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะและก็พอเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะผ่านในส่วนของ mission วันที่สองเรียบร้อยแล้ว อ่านะต่อไปก็คือเข้าสู่ในส่วนของ mission วันที่สามวันที่สามนี่จะให้เราเล่นในส่วนของตัว Go Ship นะซึ่ง Go Ship เนี่ยก็คือพอจบปุ๊บก็ต้องมีเงื่อนไขมี เอฟ ซี นะครับผมหรือแฟนคลับมากกว่า ห้าพัน คนขึ้นไป ซึ่งก็สบายๆนะ ต่อมานะครับผมนะก็คือให้เราแข่งครับผมติด top หนึ่งในสามครับผมนะในส่วนของสนามซัสซิกิโชนะซึ่งสนามนี้จะเป็นสนามกลางนะครับนะก็ค่อยๆเล่นไปนะอยู่ในส่วนของเงื่อนไขของตัวการผ่านตัวของ Gold Ship อยู่แล้วอืม แล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือในส่วนของการผ่านในส่วนของเทนเนโชนะครับผมเทนโนโชนะครับนะก็เป็นสนามระยะไกล สามพันสองร้อย เมตร ซึ่งก็อยู่ในส่วนของสนามของ Gold Ship เช่นเดียวกัน ในส่วนของ mission พิเศษครับผมนะของวันที่สามจะเป็นให้เราทำการฝึกลุงนะครับผมนะสิบครั้งขึ้นไปนะแค่นี้ก็ถือว่าผ่านในส่วนของ mission วันที่สามเรียบร้อยแล้ว พอผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเคลียร์นะครับผมในส่วนของ mission วันที่สามก็จะได้ส่วนของเศษเทโอมา มาต่อวันที่สี่ครับนะให้เราเคลียร์ในส่วนของตัวฮารุอุระโดยมี เอฟ ซี นะครับผมหรือแฟนคลับมากกว่า ห้าพัน คนขึ้นไปในการเล่น แล้วก็ต่อนะครับผมนะก็คือสนามครับผมเนกิชิโชอ่าเนกิชิ Stage นะครับนะอันนี้ต้องติด top หนึ่งสามซึ่งก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเป็นสนาม จี ที และก็ต่อมาครับผมนะก็เป็นในส่วนของ February Stage ครับนะก็คือติด top หนึ่งในสามเช่นเดียวกันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ อือฮึพอเสร็จแล้วนะครับผมนะเราจะมาเจอในส่วนของ Special Mission ในส่วนของวันที่สี่จะให้เราทำการออกเดทนะครับผมนะทั้งหมดห้าครั้งแค่นี้ก็จะเคลียร์ในส่วนของ mission วันที่สี่เรียบร้อยแล้วพอเคลียร์เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เสร็จของตัวเทโอมา mission นี้ความจริงแนะนำอย่าเพิ่งรีบทำนะครับผมนะเพราะว่ามันจะมี mission ให้เราอ่าจับตุ๊กตาด้วยนะครับผมนะซึ่งตรงนั้นเราค่อยมาใช้ในส่วนของ mission นี้พร้อมๆกันก็ได้ แล้วก็ต่อมาครับผมนะก็คือให้เราเล่นในส่วนของบักชินนะครับผมนะซากุระบักชินโอครับให้จบในส่วนของการเล่นนะโดยมีแฟนคลับมากกว่า ห้าพัน คนไปในการเล่นหนึ่งครั้ง มาต่อในส่วนของสายถัดไปครับผมอ่า Spirited State ครับนะอันนี้ก็คือติด top หนึ่งในสามนะในการแข่งขัน Spirited State ครับนะอันนี้ก็อยู่ในส่วนของสนามของบักชินอยู่แล้ว ต่อมานะครับผมนะก็คือ ทากามะนะครับผมนะทาคามะซึโนมิยะนะครับนะคิเน่นนะครับผมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะซึ่งสนามนี้ก็เป็นสนามระยะสั้นให้บักชินเล่นได้เลยและจากนั้นก็จบในส่วนของ mission ครับผมให้มีมากกว่า rank C ขึ้นไปนะซึ่งก็สบายนะไม่น่ายากจากนั้นก็เคลียร์ในส่วนของ mission วันที่ห้าเรียบร้อยแล้วครับนะก็จะได้สู่ของเศษของตัวเทโอมา มาส่วนของ mission ที่หกครับนะ mission ที่หกเนี่ยให้เราทำการฝึก character ตัวไหนก็ได้นะโดยมีแฟนคลับนะครับผมมากกว่า สองหมื่น ขึ้นไปในการเล่นหนึ่งครั้งแนะนำครับผมนะให้เล่นในส่วนของพวกตัวละครระยะไกลหรือจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันจะมี quest ที่ยากกว่านี้ตามมาเช่นเดียวกันและต่อมาครับผมก็คือให้เราทำการนะครับนะเล่น quest ครับผมจับตุ๊กตานะซึ่งตัวส่วนนี้ต้องจับตุ๊กตาให้ได้มากกว่าสามครั้งนะครับนะอืม เนี่ยนะก็พยายามจับไปนะครับผมแคสเกมนะดังนั้นเนี่ย quest นี้เนี่ยก็เลยอยากให้เก็บไว้ทำครับผมนะ quest ออกเดทฮารุระเนี่ยจะได้ทำออกมาพร้อมกันเลยจะได้ง่ายๆนะ มาต่อครับผมสุดท้ายนะครับผมนะในส่วนของสนามที่หกนะอ่า mission ของวันที่หกครับก็คือให้เราแข่งในส่วนของสนามโตเกียวนะครับผมนะโตเกียว Race ครับผมทั้งหมดสิบครั้งขึ้นไปอันนี้สามารถสะสมได้ไม่จำเป็นต้องรีบทำในครั้งเดียวนะส่วนโตเกียว Race ก็คงต้องไปเช็คดูนะครับผมในส่วนของสนามต่างๆกันละกันและก็ต่อท้ายครับผมนะในส่วนของ mission อีกอันนึงก็คือให้เราเข้าในส่วนของ ยู เอ Final ครับผมอย่างน้อยหนึ่งครั้งแค่นี้ก็จะสามารถเคลียร์สรุปในส่วนของ quest วันที่หกได้เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เข้าสู่ quest วันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ดน่าจะเป็น quest ที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้นะโดยหลักๆครับมีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกครับผมก็คือจบ character หนึ่งตัวนะครับผมนะโดยมีค่าแฟนคลับมากกว่า ห้าหมื่น ขึ้นไปซึ่งตรงส่วนนี้เราสามารถทำรวมกับ quest วันที่หกได้นะก็คือวันที่เจ็ดวันที่หกเนี่ยวันที่หกเนี่ยก็คือ quest อ่า สองหมื่น ใช่ไหมวันที่เจ็ดครับผมก็คือ quest ห้าหมื่น ดังนั้นเนี่ย quest ตรงส่วนนี้เราทำทีเดียวก็ได้แต่ปกติพวกเราก็ผ่านเงื่อนไขนี้แบบงงๆอยู่แล้วนะ อ่ะ อันนี้ออกจะยากไปนิดนึงนะครับผมนะให้เราทำการฝึกครับผมให้มีการ support มากกว่าห้าใบขึ้นไปนะครับผมหนึ่งครั้งแนะนำครับผมในส่วนของการฝึกตรงส่วนนี้เนี่ยก็ใส่การ์ด support ครับผมนะแบบชิ้นเดียวกันครับผมทั้งหมดหกใบไปเลยนะครับนะเพื่อจะได้ทำการติดครับผมในส่วนของอ่าพวกใส่การ์ด speed ครับผมทั้งหมดหกใบไปเลยนะก็แนะนำให้ฝึกในส่วนของบักชินครับเราจะได้รู้เลยว่าบักชินเนี่ยใส่ speed ล้วนก็ยังสามารถผ่านได้นะถ้าเกิดใครที่ติดในส่วนของ mission นี้ ต่อครับผมในส่วนของสนามนะครับผมนากายาม่านะครับผมนะสิบครั้งขึ้นไปอันนี้สามารถลงสะสมได้ และก็สุดท้ายครับผมก็คือ quest วันที่เจ็ดก็คือให้สาวม้าของเราจบในส่วนของ ยู เอ Final นะและก็ต่อในส่วนของแค่นี้นะครับผมเราก็จะจบในส่วนของ mission เจ็ดวันไปเรียบร้อยแล้วนะมี mission ไหนยากบ้างครับผมนะก็ต้องบอกว่าที่ยากๆจริงๆนะเบนมีสองอย่างก็คือหนึ่งนะครับผมนะก็คือ support card ห้าใบในการฝึกหนึ่งครั้งอันนี้ยากจริงเพราะว่าคงต้องลุ้นโชคพอสมควรอันที่สองครับผมก็คือคีบตุ๊กตานะครับนะซึ่งตรงส่วนนี้ก็ต้องอาศัยในส่วนของจังหวะการคีบเอาเองก็แล้วกันนะพยายามเข้าหน่อยก็แล้วกันคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้หากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ